โอ้ มาคะย่างออกกำลังกาย อยู่นำ ตัวเมืองของอันเมือง กงฟรานซ์ บ้าจิโท ปานปีนเขาซื่อ โอ้ บ่ไหวเด้อจ้ะ โอ้ แฟนเอ้ยไปก่อนล่ะ <laughs> โอ้ Zo.
Je bent boven.
Ja. เสาหาบๆเนาะค่ะเนาะ อาพุ่นก็เป็นแม่น้ำเดแซนน่ะ มาอีกจักหน่อยค่ะ จักหน่อยก็น่ะฮอดอัน ทางถึงละ โอเค บ้านปลูกอยู่นำหุบเขาเนาะค่ะเนาะ อยู่นำเขาเชิงเขา